สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมเครื่อง Kubota ET เก้าห้า นะครับ อาการนะครับ น้ำมันเครื่องออกป่องนะครับ หรือคือมันกินน้ำมันเครื่องนะครับ สาเหตุก็เกิดจากตัว ฝาสูบนะครับ เกิดจาก วาล์วนะครับ นี่นะครับ หลอดวาล์วมันหลวมนะครับ นี่ครับ สังเกตครับ ผมขยับนะครับ คราบน้ำมันไหมครับ คือมันหลวมจัดนะครับ เวลาที่วาล์วเปิดดูดอากาศเข้ามานะครับ มันก็จะดูด เอาน้ำมันในตัวเครื่องออกมาด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันหลวม พอดูดออกมาแล้ว จุดระเบิดเผาไหม้มันก็จะไอเสีย เปิดไอเสียออก น้ำมันก็เครื่องที่ดูดมาก็จะออกตามช่องนี้ด้วยนะครับ ออกมาทางไอเสียนะครับ นี่ครับ สังเกตจากเขม่านะครับนี่ครับ คือน้ำมันที่ออกมาแล้วมันเกิดการเผาไหม้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเขม่า นี่นะครับ รั่วเยอะมากนะครับ ดูสังเกตรูนะครับ เขม่าติดเต็มแล้วรูจะตันแล้วนะครับ วิธีแก้ไขครับ คือต้องเอาฝาเนี่ยไปตี หลอดวาล์วใหม่นะครับ ฝาเนี่ย ดูจากสภาพเนี่ยเขาเพิ่งไปตีบ่ามาไม่นานครับ เนี่ยวาล์วยังใหม่แล้ว ยังไม่มีรอยสึกแสดงว่าเขาไปตีบ่ามาใหม่ แต่เขาไม่ได้ ตีหลอดวาล์วมาใหม่นะครับ ทำให้มันกินน้ำมันเครื่องครับ ก็ต้องไป เอาฝาไปทำไปตีหลอดใหม่นะครับ ตีหลอดวาล์วใหม่ครับ ครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ